ภาพ ศูนย์ศูนย์เก้า ภาพนี้ ที่เห็นอยู่บนจอเนี่ยสำคัญมาก มันเป็นตัวชี้วัดที่เห็นถึงตัวแรงบันดาลใจที่ สมเด็จกรมพระศรีสว่างควัฒน์ได้เกิดไอเดียในการทำงาน สร้างสรรค์ศิลปะชุดนี้มาหลายปีจนถึงปัจจุบันเนี่ย ภาพนี้เป็นตัวแปรต้นที่ถือว่า ได้รับความบันดาลใจก็คือเป็นประทับใจจากพระราชบิดาคือพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ทรงงาน ทุกอย่างที่ประสบนิกรไทยรู้หมดนะ งั้น ภาพเหมือนแผนที่ประเทศไทย แล้วก็มีทุกแอเรียเต็มไปด้วยหมายเลขเก้า แล้วนอกๆแผนที่ประเทศไทยก็คือ เส้นวงของจักรวาลหรือกาแล็กซี่ที่ออกไป แล้วแล้วบนบนแผนที่ประเทศไทยที่เป็นเลขเก้าเนี่ยก็มีกลุ่มแพทเทิร์นสัญลักษณ์เหมือนเหมือนเปลวไฟหรือ อะไรที่เป็นความ เป็นความทุกข์ยากของประชาชน ที่กระจายที่ต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ได้ทรงทำ แล้วก็ทำทิ้งไว้แล้วก็เป็นไอดอลทำให้ สมเด็จกรมพระศรีได้ได้ไอเดียในการเอาเป็นแบบอย่างมาสร้างสัญลักษณ์เป็นงานศิลปะชุดนี้ เพื่อนำเอาแนวคิดของ ของพระราชบิดามาอนุรักษ์สืบสานต่อยอด เพื่อดูแลประสบนิกรในสยามประเทศต่อไปอันนี้เป็นตัวสำคัญงั้นภาพภาพนี้ดูแล้วก็เป็นภาพโมเดิร์นปกติเป็นภาพ drawing น้ำหนักขาวดำปกติมีสี แดงๆชมพูไม่กี่จุดแต่มีความหมายมากเกี่ยวกับเรื่องสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเรื่องของตัวแปรต้นและแรงบันดาลใจเกี่ยวกับ การให้เกิด ไอเดียที่ใช้งานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมมาถอดเป็นงานศิลปกรรมแล้วก็สื่อความหมายเกี่ยวกับเรื่อง ที่ที่สืบสานไอเดีย ที่สมเด็จ กรมพระศรีสว่างวัฒน์ได้ทำงานต่อมาให้เราเห็นมากมายงานชิ้นนี้จึงเป็นชิ้นไฮไลท์สำคัญชิ้นหนึ่งในมุมมองของผมนะครับ